เนย Laq, teumirnae maqbeu siq nya ya ngar lawr tiqjeq. มีต้นผลไม้ป่าด้วยนะเนี่ย ลูกเปรี้ยวๆ เดี๋ยวซูมให้ดู นี่ผลไม้ป่านะ ถ้าสุกแล้วมันจะเหลือง นั่น วิวพม่า Jir nga lawr, nawq nae beuka-euq deuq meuq ngeur nar. อะไรก็ต้องให้คนเกาหลีทำให้กินนะ เฮ้ย มึงเดะมาทำไมวะเนี่ย
ประทังชีวิต ของอร่อยไม่รู้จักซะเลย แซ่บของอร่อย
อันนี้อะไร นอกอะไรวะ เนี่ย ได้ไก่ป่าตัวหนึ่ง